อันนี้เป็นลอดช่องนะครับ
อุ้ยเป่าคนเดียวไม่ได้
<chuckles> ลืมตัว
ว่าแต่มัน แต่จะกินเนี่ย
ดาวลองชิมให้ลองชิม ไหว <giggles> เป็นเมนูที่เขา recommend มาให้เรา มาเป็นยังไง
อันลุงอันเดียว
ดึกๆใครเขานอนกัน
เข้าไปไหนก็มาห้องอ้วนห้องอ้วน
อันนี้มันคือร้านอะไรวิดาวมาดูรูปก่อนเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
มาค่ะทุกคนมากินของหวานที่เวียดนามค่ะ
อันนี้เขาเรียกแช่
คล้ายๆบ้านเราเลยนะเอ้ยข้าวเหนียวทุเรียน
เฮ้ย ข้าวเหนียวทุเรียน
อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ยลุง พุดดิ้งมะม่วง เฮ้ยไอศครี
เฮ้ยมีเยอะเลยอ่ะ
มข้าวเหนียวมูน นี่ข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วง
อันนี้จะเป็นร้านที่แบบว่าขายเกี่ยวกับของหวานโดยเฉพาะเลยกล้วยบวชชีกล้วยบวชชี
เฮ้ยพี่ลุงนี่มีไอ้กล้วยบวชชี
เฮ้ยมีหลายอย่างเลยอะ
เฮ้ยมีลอดช่องเฮ้ยอยากกินหลายอย่างเลยลุง
<laughs>
อุ้ยยังมาเบิดป้ามีหนาซอง
เออ โอ้เต็มเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเหลือบ่ถือเลยว่ามีกระดาษแห้ง
อุ้ยเยอะมาก เต็มเลยโอ้
สองหน้า
อ่ะคราวนี้ต้องตัดสินใจแล้วแหละแต่ใจก็อยากกินหมด <chuckles>
เอาแบบเธอเลือกให้เขาเธอเลือกให้เธอ ฉันจะเลือกให้เธอหนึ่งเมนูเธอเลือกให้ฉันหนึ่งเมนู
เดี๋ยวบัตรเท่าเหลือมาถึงใจเธอก็ให้อีก
ฉันไม่โกรธ
เอ้ยเอ้
เธอต้องหูใจเฮาติละให้คบกันมา11
ย
ปีเธอต้องหูเฮาหูว่าเธอมาอีหยัง
เอา ให้เลือกใครเลือกก่อน
ถ้าเลือกบ่ถึกใจนะ
อ่า
ฉันหูว่าเธอมักข้าวเหนียวทุเรียน
<chuckles> <laughs> อะไรความรู้สึกเจ้าของ อารมณ์แบบเจ้าของอยากกินเอง
บ่แม่ฉันเลือก
เอาหน้าเข้าไปอ่าง <chuckles>
บ่แม่นเฮาหูเฮาคบกับเธอมาเฮาหูว่าเธอมักหยังเธอมักหลอดซอง
เออ <laughs>
เธอจะ เอาให้เธอ
สรุปให้เลือกให้ตัวเองหรือเลือกให้ใคร
ฉันสิเลือกให้เธอ
อ่า
เธอก็ต้องกินอันที่ฉันสั่งให้ฉันก็ต้องกินอันที่เธอสั่งให้
เออ
เอ้า ใจใส่ใจใจ11
บอก
ปีนี่ใจ
บอกตรงนะ กินโค้กมา <chuckles> อย่าเอาอันนี้มานะ <chuckles> เออเดี๋ยว ถ้าเธอเหรอ ถ้าเธอ เราว่าเธอน่าจะต้องกิน
สีเหลืองๆเขาก็มักด้วยอันผลไม้สีเหลือง
บักม่วงบ่ <chuckles> บ่
ไม่ได้ใบดอก
บักม่วงกับทุเรียนน่ะตัวกล้วยดิกล้วยบวชชี <laughs> เอาสรุปว่าสิหยัง
เธอเห็นเขาละซองก็เป็นตะกินแล้วเขาสั่ง
เออ
เอาสั่งไข่สั่งมันดีกว่าเนาะ
<laughs> เอาสรุปทางไหน
ก็อยากกินข้าวลอดซอง
เห็นลอดช่องเขาแล้วแบบ เอาจากไหน
ข้าวลอดซองเปล่า
เฮ้ยอันนี้เป็น sticky rice coconut ice cream เฮ้ย ไม่แพงนะ 30,000 70 บาท
เออ นี่ ถ้าไปลองกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นตากินได้
<chuckles> เอาสรุปฟันธงมาเลยว่าจะให้เลือกสั่งเองหรือว่าสั่งให้
ลองกินเอ็นหลอดซองก่อนไง ถ้าหลอดซองบ่อิ่มเราก็ค่อยกินกล้วยบวชชีถ้าบ่บวชชีบ่อิ่มเราก็ค่อยกินข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs> ปลามึงเบิกกินพอดีเลยเนาะ
ใจจริงก็อยาก
อุ้ยรู้งี้มากินตั้งแต่เมื่อวานแล้วร้านนี้ อันนี้
สตรีทฟู้ดค่ะสตรีทฟู้ด
สตรีทจริงๆ เวียดนามเฮ้ย
เราไปลองกินข้าวเหนียวมะม่วง30,000นึงนี่
อ่ะ สรุปให้สั่งให้ตัวเองหรือให้สั่งเรา <chuckles>
กินน้ำกันกินน้ำกันอ่ะสามัคคีกันสามัคคีกัน
สามัคคีกันเหรอ
เออสามัคคีกันกินน้ำกัน
เอาโอเค งั้นเอาข้าวเหนียวมะม่วงอันหนึ่ง
อันน้ำลำไยก็เป็นตะกิน
<chuckles> ทางเอาซะแล้ว <chuckles> เรื่องมากวะนี่
ลอดช่อง this one
Mango sticky rice เนี่ย
and this one
เอา <chuckles>
ลอดช่อง
Một thái một kem xôi, một thái một xôi xoài.
ชาไทยเช่ไทย
Sorry, this one and no.
อ๋อ อ๋อ โอเค หมด
ขายดีแห้ง
ดู มันนะ <chuckles> มันบอกให้ผมเลือกเมื่อกี้มันชี้เองหมดเลย 2 อัน
Chị biết tiếng Việt không?
ฮะ
Chị biết tiếng Việt không?
ฮะ
<laughs> เออ
นี่
Do you have
Okay, this one.
share? อ่า โอเค this one
No.
โอเค โอเค
Đấy.
Can you recommend best seller?
Best seller.
Yeah, best seller. Can you recommend?
โอ้ยข้าวเหนียวทุเรียนกัน
Share คำอ๋อ เฮ้ย อยากลอง โอเค this one. Yeah.
Một chè xoài caramel.
มาอุ้ย นี่เห็นไหม
มาแล้ว
โอ
เฮ้ยอันนี้ลอดช่องเรา
้ย อันนี้เป็นลอดช่อง
นี่ อุ้ยแบบนี้นะฉันมาก
เออ
น
นี
ี่
่
อุ้ยมีอันนี้ทับทิมกรอบน้ำ
เออ
อุ้ย
<chuckles>
เธอ
ลอดช่อง ลอดช่องอยู่ที่เวียดนาม
อุ้ยของโปรดเท่าใดเหรอซอง
25,000
เออ
แชร์ไทยก็คือเป็นของหวานแบบไทย
อ๋อเขามีน้ำแข็งให้พ่อ
เออ นี่ แล้วแต่เราจะตักใส่เลย
กินแบบเย็นๆโอ้ย
เราลอดช่อง ลอดช่อง
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ กินของหวาน ไปให้สุดค่ะ
<laughs> เออ
นี่ อันแดงๆเขาเอิญทับทิมกรอบเป็นปะ กินเลยค่ะ
มา อันนี้เป็นลอดช่องนะครับ
อุ้ยเป่าคนเดียวไม่ได้
<chuckles> ลืมตัว <laughs>
ว่าแต่มัน
เป่าเฉยเลยดาว อื้อหือ ดูดปึ๊ดเลยอะ เป็นยังไงบ้าง
หวานมันอร่อย
เฮ้ย
รสชาติเขาดีมาก9
เออ
โอ้ยเก่า
ให้9เลยเหรอ ลองกินกับทับทิมกรอบเป็นไงบ้าง
แซ่บแห้ง มีทับทิมกรอบ
เอ 25,000ก็ประมาณเท่าไหร่วะ
อืมแซ่บ
เหรอ
อืม
ทับทิมกรอบดีเหรอ
อืม36 บาท
36 แล้วก็40,000ล่ะ40,000
ของเธอเหรอ
เออ40,000 60 บาท ประมาณ60 บาทนี่ครับผมสั่งอันนี้ไป
อืม
แล้วดูเวลาตอนนี้4 ทุ่ม <laughs> มานั่งกินของหวานกันอยู่สองผัวเมีย
แต่เจ๊เขาอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนนั่นแหละแต่ว่าเขาอยากอ้วน
แต่เขาบอกว่าอันนี้มันหมดอันนี้มันหมด
อืม ดูเส้นลอดช่องเขา น่ากินมาก อร่อยมาก
36 บาท เฮ้ยไม่แพงนะ
อืม
เนี่ยเป็นร้านนั่งชิลๆอยู่ริมถนนแบบนี้เลย
อร่อย
ทับทิมกรอบอร่อยเลยใช่ไหม
อืม มาเร็ว
อืม Excuse me แชร์ใส่อ๋อแชร์ใส่ แชร์ใส่
แต่จะกินเนี่ย
ดาวลองชิมให้ลองชิม <laughs> ไว ไวแบบไวจนตกใจอ่ะ
มีอย่างแน่มาดูค่ะ
อันนี้เป็นแชร์สายนะครับ
มีพุดดิ้ง แล้วก็มีอันนี้อีหยังอีหยังนี่
อุ้ยมีทุกอย่างเลยอะ น่าจะเป็นวุ้น
เออแล้วก็มีทับทิมกรอบ
แบบนี้เป็นวุ้น มีทับทิมกรอบ
เฮ้ยมีลอดช่องด้วย
เฮ้ยมีทุกอย่างเลยอะแล้วก็เป็นมีพุดดิ้งอยู่ตรงกลาง ใครเคยกินบ้างแชร์สาย
อุ้ยกินกันเด้อกินกันเด้อ
นี่เป็นเมนูที่เขา recommend มาให้เรา
กินกับไอ้
เออ
นี่
มา เป็นยังไง แซ่บ <laughs>
แซ่บ
เฮ้ย
แซ่บอีหลี
ให้กี่คะแนน
อืม
ให้กี่คะแนนอันนี้
เก่า
9เฮ้ย
บักม่วงเขาอร่อยเข้ากันกับพุดดิ้งมาก
เออไทยผสมลาวแล้วมาเนี่ย <laughs> บักม่วงเขาอร่อย
มะม่วงเขาอร่อยเขา
<laughs> เออ เออ
อืม
เฮ้ยมาวางตรงกลางเลยถ้างั้นเดี๋ยวมาโซยด้วยกันเลย
กินน้ำกันกินน้ำกันเอ้ย
เออ <laughs> ดึกๆใครเขานอนกัน
พ่อปนังก็ว่าเขาอ้วนเขาอ้วน
<laughs>
ส่วนแต่กิน
แต่ก็กินเขา อารมณ์แบบปฏิเสธนะ แต่ก็กินเหมือนเดิม เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืม เฮ้ย แชร์สายนี่อร่อย
มะม่วงเขาอร่อยมากฉันว่าถ้ากินข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะเลิศ
อืม ลองไปกินกับข้าวเหนียวมูนเนาะ เข้ามากเดี๋ยวลองอันนี้ ทับทิมกรอบ อร่อย สดกันใหญ่เลยคราวนี้ <chuckles> อารมณ์แบบเขาวางลงปั๊บเฮ้ยฉันชิมเนี่ย <chuckles> หยิบอย่างไวเลยนะดาวนะเธอ งอน
Very good.
เนี่ย แชร์ใส่
Chè xoài.
อ๋อแชร์สายอ๋อแชร์ สาย
Chè xoài caramel.
อ๋อ อันนี้คือแชร์สาย
65.
<chuckles> กาเมิน เฮ้ยอร่อยดีเนาะเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกกาเมิน <laughs> ไปเราตรงนี้ <laughs> Thailand same same Thailand <laughs> ดาวมาอีกแน่นอน ดูแล้วมาอีกแน่นอน
หูใจเมีย
เออ